ไปไปลงไปดัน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 ไป
ไปลูกไป ไปลูกไป
กับการเดินทางดีมากๆ
ที่รี่เลย
เจี๊ยบ
สุดยอดการเดินทางครับ
พี่นี่เลย
ที่รี่เลย
ยอดแล้ว
ดีวันดี
อ่ะ
น่ะ
ขึ้นสำหรับผมไม่ไกลนี่
อ่า ไปลูกไปขึ้นได้สุดมาก ๆ ครับ ที่รี่เลยดูการเขาข้อ
เขากลับมาแล้ว
สิเป็นจังใดนะครับ
ล่างไปลูกล่างไป
สีทวน ดัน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 
โอ้ยเผาดันนะครับ ตอนนี้
นอเอามันหาเหมือนมัน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
เบียกลูกเบียดเฮ้ยเสียวๆ
อย่าดันแห้งหลายล่ะท่านเอ้ย
อ๋อคอยเบียด
อ่าล่างอยู่ล่างอยู่มันจะไป
โยกอยู่ครับล่าง
เอ
เวลามัน
เยอะครับข้อโจข้อสู้ดีเหลือเกินนะครับเพียง
อก็ให้ได้เวลา
สมควรแล้วสิบเบรกนะนี่
สี่สิบอ้อยี่สี่นะครับยี่สิบเบรกแล้วนะครับ
หัวไฟทะลุออก
แก้ว
ติดเรียบร้อย
นี่นะครับ
ร้อยแปดสิบพันไปครับ
ดูดนมแปดบ้านเล
ดูจมแปดบ้านเลยนะครับ
ย
แก้วนะครับ รอเวลาไปเรื่อยๆนะครับบ้านนี้เฮ้อแก้วหวานเจี๊ยบกันนะหวานเจี๊ยบกัน
เนอ อ่าเป็นหมกไฟเล่า
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
กันนะครับ
ว่านี่
ไฟใหม่หางหางขาด
ตีลังกาไว้ไว้ท่าน
ปีศาจเหล้าครับ
อ่า
ตีลังกาไวๆครับ
กับสี่นาทีครับหาคะแนนแล้ว
ร้อย
คนยังใหม่ตลอดนะครับหางขาดทุกท่านเด้อจะมาจับเล่านะครับ
สองร้อยสี่สิบห้า จับเหล้านะครับ
ครับ
ปีศาจเหล้านะครับ เป็นอย่างไรโปรดติดตามครับ
อ่ะเบิ่งไปตามรูปลักษณ์รูปแบบมันนั่นละ
มันก็มีหางอยู่แล้วเจอพี่น้อง
อ่าหางลายเติบอยู่นะครับ
แต่มันบอดีคือเก่าบัดนี้
อ่ายะบดีคือเก่า
สองร้อยหกสิบพันไป
สองร้อยหกสิบพันไป
โอ้ยควรจะบอกตัวตัวอยู่
ควันตรวจตรวจอยู่นะครับ ตอนนี้
ครับเราเบารุนแร
เหล้าเบารุนแรงนะครับ
ง
หวานเจี๊ยบแล้วนะครับ ผม
อืม
อ่ะหางขาดเหล้าเบารุนแรงครับ
ปีศาจเหล้า
ปีศาจเหล้าครับ
อยู่ไหนวะเมื่อกี้เหมือนเหมือนตาไปเห็น
เออ
ไฟใหม่หาง
บั้งไฟ
สามร้อยยี่สิบผ่านไป
กินก่อนบ้าง
นั่นนะครับ
นะครับ หวานเจี๊ยบแล้วนะครับเหล้าเบานะครับ ยังรอดรุ่นเวลายังสูงเติบอยู่นะครับสามร้อยหาสีผ่านไปแล้วนะครับ หวานเจี๊ยบไปแล้วนะครับฮะ
มาเด้อขวัญเด้อ 419 วินาที
สี่ร้อยสิบเก้าวินาทีนะครับ
เอ้อแต่มันไหนวัตถุดีครับว่า
ปิยะสุดขอบฟ้าบวกสีทวนนะครับ ผม
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเรา FC สวัสดีครับ